สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้จะมาทำคลิป Random ค่ะ มาดูกันว่าเขานะคะจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ใครคนนั้นนะที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไป ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนอ่าเดี๋ยวนกขออนุญาตปรับกล้องนะคะ ค่ะ มาดูกัน พลังงานของคุณคือคุณมีความสุขนะคะ ในในช่วงเวลาเนี้ย คุณอยู่กับตัวเองได้ คุณมีความรู้สึกเบา เบาใจนะคะ ไม่ได้หนักใจทุกข์ใจอะไรแล้วนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้ อืม คุณเป็นม่ายได้นะคะ บางท่านบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คือตอนนี้คุณเหมือนกับ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ เอ่อ ไม่ยึดติดกับอะไรแล้วนะ นี่คือสิ่งที่นก สัมผัสได้นะคะ แล้วก็คุณมีเสน่ห์ มีคน มีคนที่เข้ามารายล้อมคุณนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ อ่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เดอะฟูลหน่อยสิ อืม คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณ คุณกลับมาถนอมหัวใจตัวเอง รักตัวเอง คือเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองอะค่ะ นะ อืม ที่ผ่านมา มองว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เสี่ยงมาตลอดนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่ดูไม่ชัดเจนอะ อืม เหมือนเรารักเขาแล้วเราก็ไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ จุดที่มันดูเสี่ยงสำหรับเรามากอะไรเงี้ย แต่เราก็ทุ่มเทนะ ในเรื่องของความรัก เราให้ใจกับคนรักมากๆอะไรเงี้ย ตอนนี้คือเรากลับมาถนอมหัวใจตัวเองแล้วนะ อ่า ณ เวลานี้นะคะ คุณน่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ที่ผ่านมานะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณตอนนี้คือคุณเบาใจ คุณปล่อยวาง คุณมีความสุขกับชีวิตนะคะ สองถ้วย สี่ไม้ อู้ พลังงานของคุณก็คือ สิ่งที่คุณรอคอยอะนะ สิ่งที่คุณรอคอยอะกำลังจะชัดเจน คุณกำลังจะยิ้มได้ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า อ้าว เรายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ ชัดเจนอะไรเลยนะคะ ก็มองว่า กำลังจะชัดเจนละ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี คุณกำลังจะได้รับความชัดเจน คุณกำลังจะยิ้มได้อะไรแบบนี้นะ เพราะว่าไพ่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่รอคอยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาติได้นะ เพราะว่าเนี่ยความสัมพันธ์ที่ผ่านมานกมองว่าคุณรอนะ รอแล้วก็ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะเห็นปะเออเนี่ยอยู่ในจุดที่เสี่ยงนะคะ แต่ณเวลาเนี้ย มีพลังงานของการที่ความรักจะมั่นคงจะเติบโตขึ้น เนาะเออพลังงานขึ้นมาดีนะคะ อาจจะเป็นในวันที่คุณกลับมาถนอมหัวใจตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ พลังงานดีๆก็เข้ามาด้วยนะก็เกิดขึ้นตามมาด้วยเช่นกันนะคะ อืม นกว่าคนคนนี้เขามีคุณเป็นเป้าหมายในชีวิตของเขาแล้วแหละนะ คนคนนี้ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์เลยแหละ แต่เขาสนใจคุณมากนะคะ คุณพิเศษที่สุดสำคัญที่สุดสำหรับเขานะ อืม นกมองว่าตอนนี้เขายอมรับแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกกับคุณมากๆ รู้สึกมากนะคะ อยากใกล้ชิดอยากบอกความรู้สึกนะคะ อยากที่จะแบบ เออเป็นครอบครัวกับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นให้สองถ้วยกับสี่ไม้นะ นกก็เลยมองว่า เหมือนเขา ถูก มนต์เสน่ห์ของเพื่อนๆไปแล้วเรียบร้อยนะคะอืม ขอดูซิแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขาอยากปรับเปลี่ยนตัวเองนะ คนคนนี้ อืม นกมองว่า ตัวเขาเองอ่ะจะมีทางออกจะชัดเจนในความรู้สึกของเขามากขึ้น เขาน่าจะเคยมีอดีต เสียใจกับความรักมานะคะ คนคนนี้นะ มีอดีตนะคะ บอบช้ำ ในเรื่องความรักนะ แต่คุณเข้ามาเนี่ยทำให้ชีวิตเขาอ่ะมันมันมีสีสันนะนะ หัวใจเขากลับมาเต้นแรงอีกครั้ง กระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะ เขาจะชัดเจนเขาจะไม่ลังเลนะ ไพ่สองเหรียญเนี่ย คุณเป็นคนที่ดึงเขาออกมาจากมรสุมได้นะ หมายถึงว่าความกลัวต่างๆนะคะ สิ่งที่เขาเคย กังวลกับการมีความรักนะคะ ณ เวลานี้คือถ้าถามว่ารู้สึกไง เขามีความสุขมากที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา คุณเป็นความสุขของเขานะคะ เขาอยากอยู่ใกล้ชิดกับคุณมากๆค่ะ คนคนนี้ เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาอยากจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ คิดถึงการ เดิน เดินทางร่วมชีวิตกับคุณแบบระยะยาวอะนะ ค่อนข้างชัดเจนเนาะ มีความเป็นไปได้นะที่ อาจจะมีการโยกย้ายที่จะไปอยู่ด้วยกันนะคะ เขามาอยู่กับคุณหรือคุณมาอยู่กับเขาหรือว่าอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะ ประมาณนั้นนะ เขาอยากจริงจังแล้วแหละ อยากมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ขอดูพลังงานหน่อย โอ้ย คือเขามีคุณแล้วเขาจะไม่มองใครเลยจริงๆนะคะ เขาจะปิดประตูหัวใจของเขาแล้ว เขาไม่อยากให้คุณรู้สึก เอ่อ ไม่เชื่อใจเขา ไม่ไว้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลาที่เขาจะทุ่มเทความรักครั้งนี้ให้กับคุณแต่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ เป็นความรู้สึกที่ เนี่ยแหละนะคะ มีเพื่อคุณแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ความรักครั้งนี้หัวใจดวงนี้นะคะ มอบให้เธอแต่เพียงผู้เดียวอะไรอย่างเงี้ย อืม นกก็เลยรู้สึกว่า ถึงเวลาที่เขาจะแสดงความจริงใจ แสดงออกถึงความรักที่เขามีให้กับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วแหละนะคะ ระหว่างคุณและเขาเนาะ คุณปลดปล่อยเขาจริงๆนะคะ คนคนนี้นะ คุณทำให้เขากล้าที่จะออกมาจากความกลัวนะคะ หรือเขาอยู่กับคุณแล้วเขาได้เป็นตัวเองนะ คนคนนี้นะ มาดูกันหน่อยว่า เป็นยังไงคะ ความสุข ความสุข ความสดใสกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ คุณจะเป็นทีมเดียวกันนะคะ คุณจะมีความสุขร่วมกัน ความรักของคุณกำลังจะสดใสนะ คนคนนี้เด็กกว่าคุณได้นะคะ มาดูซิ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำเนาะ นกมองว่าคุณและเขาอาจจะเจอสังคมกันมากขึ้น พาคุณไปเจอสังคมเขา หรือว่าคุณให้เขามาเจอสังคมของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาสบายใจกับความรักครั้งนี้มากๆนะ คุณทำให้เขาเป็นอิสระกับอดีต ความเจ็บปวดทั้งหลายที่เขาเคยกังวลเคยกลัวนะคะ เขาพร้อมมากๆเลยที่จะมีความรักครั้งนี้อยู่ในชีวิตของเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ แล้วก็โรแมนติกมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำนกมองว่าต่อให้คุณอยู่ห่างไกลกันณเวลานี้นะคะ เขาก็จะหาหาทางที่จะมาอยู่ใกล้คุณให้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณน่ะ คุณจะสบายใจ คุณจะเบาใจนะคะ ขอไพ่สรุปหน่อยเนาะ ไพ่สรุปว่ายังไงบ้าง แนวโน้ม ให้สรุป อื้อหือ เขาคลั่งไคล้คุณมากนะ ออกแนวคลั่งรักนะคะ พิศวาสสิเนหาคุณอย่างรุนแรงนะคะ หรือคุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆ คนคนนี้เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เออ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์อะ แต่อย่างที่บอกว่าเขาอะรู้สึกว่าคุณดึงดูดเขามากนะคะ เขาน่าจะหลงไหลในรูปร่างหน้าตาของคุณ รูปร่างของคุณน่าจะถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคนที่เป็นคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ มี เอฟ ซี มีผู้ติดตามอะไรอย่างงี้ได้เนาะ มีเสน่ห์หน้าตาดีบุคลิกดีนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เหมือนกับเป็นความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่คุณเฝ้ารอนะคะ ทั้งคุณและเขาอะ แล้วเหมือนถูก เอ่อ โทษทีค่ะ ถูกเชื่อมโยง ถูกดึงมาให้เจอกันนั่นเองนะคะ เขาก็น่าจะรอที่จะเจอคุณมานานแล้วนะคะ ใน ในอดีตที่ผ่านมาเขาก็น่าจะมีคนเข้ามาสนใจอะ แต่เขาก็ยังไม่รู้สึกว่าใครจะใช่สำหรับเขานะคะ อืม แล้ว เอ่อ แนวโน้มเป็นยังไงอีก เขาเป็นคนที่มีอดีตจริงๆนะคะ คุณหรือเขาเนาะ เป็นคนที่รอคอยกันและกันมาเสมอนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ความรักที่เป็นแสงสว่างให้กันและกันนะคะบางคนเจอกันผ่านเพื่อนนะ หรือเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนก่อนนะคะ อืม เป็นความรักรูปแบบใหม่สำหรับคุณและเขานะคะ บอกได้เลยนะ คุณทั้งคู่จะหวงแหนความรักครั้งนี้ค่ะ คุณทั้งคู่จะเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะ Hermit ความรักที่ตื่นรู้เนาะ ความรักที่เติบโตความรักที่พากันเติบโต แล้วก็เป็นความรักที่แบบรักแบบผู้ใหญ่นะคะ รักแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนเป็นความโชคดีของกันและกันนะคะ ที่ได้มาเจอกันนะ เป็นความรักที่มีไฟแห่งความปรารถนา แรงมากๆนะคะ ก็ดูไพ่คือ บางคนโสดมานานนะคะ เป็นม่าย เป็นคนในเครื่องแบบ เป็นหมอ เป็นแพทย์นะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลได้นะ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ นกรู้สึกว่าบางคนอ่ะโสดมานาน ไพ่เป็นเนี้ย โสดมานานแล้วก็ เหมือนกับ มาเจอกันแล้วก็ ทำให้ ทำให้เอ่อเรารู้สึก ปรารถนาที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะจุดไฟแห่งความปรารถนา ให้คุณอยากจะมี การเริ่มต้นใหม่ในความรักก็ได้ หรือคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนวโน้มไพ่สรุป ขอสามใบ นกรู้สึกว่าต่างคนต่างมีตัวเลือกเนาะ แล้ว แล้ว แล้วคุณทั้งคู่น่าจะเลือกกันและกัน เนี่ย อาจจะมีการลังเลในช่วงต้นหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในในช่วงต้นนะคะ แต่ท้ายที่สุดอ่ะ คุณทั้งคู่ก็เลือกกันและกันนะคะ เหมือนแบบไปไหนจากกันไม่ได้อ่ะนะ จิตใจของเขาเนี่ยล่องลอยไปหาคุณเสมอนะคะ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบโอ้โห ดูมีเสน่ห์ มากๆนะคะ ดูร้อนแรงสำหรับเขาเป็นคนที่ดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย นะ นกมองว่าอย่างที่บอกแหละ แรกๆอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไร อาจจะไม่ได้เปิดใจคุยกันมากมายเท่าไหร่นะคะ แต่ท้ายที่สุดอ่ะ คุณทั้งคู่อ่ะ พูดคุยกันมากขึ้น ปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น คุณทั้งคู่เลือกกันและกันนะ เนี่ย เพราะว่าต่างคนต่างก็ เอากันออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ คิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะ นี่ก็เป็นพลังงานความรักของคุณในวันนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ